โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งสวยครับตัวนี้นะครับผม ดูลายไม้ครับทุกคน ตัวนี้ใหญ่มากครับ ลายไม้โคตรสวยครับ ตัวนี้นะครับผมมีความหนาอยู่ที่นะครับ ความหนานะครับ3 นิ้วกันเลยนะครับ ทุกคน มีความหนาอยู่ที่3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ ดูความสวยครับ แล้วก็ความยาวอยู่2 เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ฝั่งนี้อยู่1เมตร23เซนนะครับนี่ครับ ความกว้างฝั่งนี้เนาะแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ความกว้างอยู่ที่1เมตร39เซนนะครับนู่นนะครับ ฝั่งนู้นเนาะโอ้โหดูลายครับ สวยมากครับผม ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมเก้าอี้แบบนี้นะครับ เก้าอี้พนักพิงแบบนี้นะ2ตัวนะ ราคาทั้งชุดนะครับ ตกอยู่ที่ 26,500 เท่านั้นนะครับผม ถ้าใครต้องการนะครับผมต้องรีบเลยนะครับ หน้าใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ นานๆนะครับ ผมจะมาหนึ่งครั้งนะครับ ผม นานมากนะครับ นี่ครับงามๆแบบนี้เลยครับ ลายไม้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้จองเนาะตัวนู้นจองเรียบร้อยเนาะ เหลือตัวนี้อีกหนึ่งตัวตัวนี้หน้ากว้างฝั่งนี้นะครับ120เซนติเมตรนะครับ ก็เมตร20นะครับ ผมก็เมตร20ความยาวก็2เมตรเท่ากันนะครับ ความหนา3นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนี้118เซนติเมตรนะครับ ก็เมตร18เซนนะครับ ผมนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นขาปีกธรรมชาติแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างตรงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตรงนะ ลายไม้สวยเหมือนกันครับนี่ครับ นี่แผนให้ดู แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ ราคาเท่ากันเนาะ26,500นะครับ เลือกกันได้เลยนะครับ ทั้งสองชุดนะ ถ้าใครชอบก็เลือกได้เลยนะครับ นี่หนึ่งชุดสองชุดนะครับที่เหลือนะนี่สองชุดนี้นะครับ ผมถ้าใครเลือกก่อนก็ได้ตัวใหญ่ไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้คือตัวใหญ่นะครับ อันนี้หน้ากว้าง เกือบ140เซนนะครับ139นะครับ ตัวนู้น120ครับผมราคาเดียวกันเนาะ ก็ถ้าสนใจก็ทักสอบถามทางแอดมินได้เลยครับ สั่งจองได้เลยครับ รีบเลยนะครับผมไม่ได้มีบ่อยๆเลยครับ ตัวนี้ เก้าอี้ก็แบบนี้เลย แล้วถ้าใครชอบหน้าไม่กว้างมากก็ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่นะครับ ฝั่งนี้75เซนนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวอยู่2เมตรนะครับฝั่งนู้น91เซนเนาะ อันนี้นะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ตกอยู่ 19,500นะครับผมนี่ครับพร้อมจัดส่งฟรีเนาะเก้าอี้2ตัวแบบนี้นะครับผมเก้าอี้แบบนี้เนาะ เก้าอี้แบบนี้เลยเป็นพนักพิงสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จองเรียบร้อยนะ ที่ยังไม่จองก็จะเป็นแผ่นนี้นะครับ ทุกคนแผ่นนี้ยังทำสีไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวขัดทาให้นะครับ ราคาเดียวกันกับตัวนี้เนาะได้เก้าอี้2ตัวเหมือนกัน โอเคครับก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคน ที่รับชมนะครับและติดตามนะครับสวัสดี ครับผม